ไอซ์ พาริส ปลื้มหนัก บุพเพสันนิวาส2 กระแสดี รายได้ถล่มทลาย หวังอย่างน้อย 500 ล้าน ตื้นตันร่วมปลุกกระแสหนังไทยคึกคักสร้างปรากฏการณ์เข้าโรงฉายเพียง 5 วัน แต่รายได้ถล่มทลายใกล้แตะ 200 ล้านบาทแล้ว สำหรับหนังไทย บุพเพสันนิวาส2 จากค่ายจีดีเอช งานนี้ทำเอาหนุ่มไอซ์ พาริส อินทรโกมาลย์สุต หนึ่งในนักแสดงนำปลื้มใจและตื้นตันสุดๆ โดยเจ้าตัวเผยความรู้สึกระหว่างเดินทางมาร่วมงาน Clash de Cartier Party ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงวันก่อน พร้อมกับเปิดยอดรายได้ในใจที่หวังไว้รายได้หนังพุ่งทะยานมาก ใช่ครับ รู้สึกดีใจมาก จริงๆ เรื่องนี้เป็นหนังโรงเรื่องแรกของผมด้วยก็รู้สึกมันมีความดีใจตื้นตันที่บอกไม่ถูก คือเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นตัวเองในจอใหญ่แบบนี้ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากก็ขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตและเอนจอยกับหนังเรื่องนี้ตอนแรกคิดไหมว่ารายได้จะขนาดนี้ ไม่คิดจริงๆครับ ตอนแรกคิดว่ามันจะยังไงนะไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน สุดท้ายพอปล่อยไปแล้วกระแสตอบรับดีมาก เห็นคนมาเต็มโรง แล้วช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ไปทัวร์โรงหนังกับพี่ปิ๊ง อดิศร ตรีสิริเกษม ผู้กำกับ ความคึกคักของโรงหนังเห็นได้ชัดเลยว่ามันเยอะขึ้นมาก จริงๆ ตั้งแต่แรกสุดพี่ปิ๊งก็บอกเหมือนกันว่าอยากทำหนังที่ย้อนกลับไปในช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ทุกๆคนจะพาครอบครัวไปดูหนังด้วยกัน ไปใช้เวลาร่วมกัน พอครั้งนี้มันออกมาได้แบบนี้ก็เหมือนเป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มภาคภูมิใจที่ตั้งเป้าไว้ให้เป็นอย่างนั้นแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆ แล้วก็ดีใจที่คนมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นการปลุกกระแสหนังไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งฟีดแบ็กดีแบบนี้ ติดใจเล่นหนังอีกไหม จริงๆ ผมชอบหนังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การแสดงในสายหนังเป็นความฝัน พอเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกของเราและกระแสตอบรับดีขนาดนี้มันตื้นตันมากจริงๆ ตอนที่ผมไปดูรอบกาล่าตอนท้ายของเครดิตที่หนังจบแล้วมีชื่อเราขึ้นมาด้วย ผมน้ำตาคลอเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ดีๆเหมือนมีอะไรกระแทกเข้ามาน้ำตาเกือบไหลเลย แต่ไม่ได้เพราะเราแต่งหน้ามา หัวเราะ ยอในใจที่หวังไว้ พี่ปิ๊งจะชอบบอกเราว่าไม่ต้องไปหวังอะไรมาก แต่ผมบอกเลยว่า 500 ล้านอย่างน้อย ผมขอเป็นคนพูดแทนผู้กำกับแล้วกันเพราะผู้กำกับเขาจะถ่อมตัว แต่ผมขอให้ถึงสาธุครับ มีบนมีมูบ้างไหม ไม่ได้มูอะไรขนาดนั้น แต่ก็ขอกับตัวเองไว้ว่า ขอให้ได้ครับข่าวสดบันเทิงไอซ์ พาริส